แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความที่คุณให้มาในเวอร์ชั่นภาษาไทย พร้อมแปลอย่างเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับใช้ในช่อง YouTube ของคุณ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถยนต์ที่กลับมาอย่างน่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความทรงจำในโลกยานยนต์ นี่คือ Chevy Bel Air ปี 2025 โฉมใหม่ล่าสุดรถระดับตำนานจากเชฟโรเลตที่กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์สุดล้ำ สะท้อนเสน่ห์แบบอเมริกันคลาสสิกในศตวรรษที่ 21 ถ้าคุณเป็นแฟนรถวินเทจที่อยากได้พลังขับเคลื่อนทันสมัย Bel Air รุ่นใหม่นี้อาจกลายเป็นรถในฝันของคุณเลยก็ได้ Chevy Bel Air เคยเป็นไอคอนแห่งยุค 50S และ 60S สื่อถึงอิสรภาพแบบอเมริกันวัฒนธรรมการขับรถเล่น และดีไซน์สุดคลาสสิกที่เต็มไปด้วยโครเมียมเงางาม และในปี 2025 นี้เชฟโรเลตได้ตัดสินใจปลุกตำนานนี้ขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่ลอกแบบเดิมแต่พัฒนาให้รวมเอาเสน่ห์วินเทจกับเทคโนโลยีทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เมื่อมองครั้งแรก Bel Air โฉมใหม่สะกดทุกสายตาเส้นสายภายนอกชวนให้นึกถึงรุ่นดั้งเดิม พร้อมซุ้มล้อโค้งใหญ่ สีทูโทนแบบยุคทองและไฟท้ายทรงคลาสสิกที่ได้รับการปรับให้โมเดิร์นขึ้นอย่างมีศิลปะ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าและดีไซน์เฉียบ และกระจังหน้าดิจิทัลที่ผสานระบบแอโรไดนามิกแบบ active เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการลู่ลม รายละเอียดโครเมียมยังคงมีอยู่ แต่ถูกใช้ในจุดที่ลงตัวไม่มากเกินจนดูโบราณ ภายใต้ฝากระโปรงเชฟโรเลตขนเทคโนโลยีขับเคลื่อนยุคใหม่มาแบบเต็มพิกัด โดย Bel Air ปี 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์น้ำมันแบบดั้งเดิม และเวอร์ชั่นไฟฟ้ารุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.7 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 310 แรงม้าขับขี่สนุกทั้งในเมืองและทางไกล ส่วนรุ่นที่สร้างความฮือฮาที่สุดคือ Bel Air EV ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์มแบตเตอรี่อัลเทียมของ GM ให้พละกำลังถึง 400 แรงม้าพร้อมแรงบิดฉับพลันและวิ่งได้ไกลราว 515 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำให้ตอบโจทย์ทั้งแฟนรถวินเทจและคอ EV ได้ในคันเดียว ภายในห้องโดยสารก็หรูหราและล้ำสมัยไม่แพ้กัน แดชบอร์ดออกแบบให้ได้กลิ่นอายเรโทร ใช้วัสดุพรีเมียมผิวสัมผัสนุ่มและตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงา มาตรวัดกลมผสานจอดิจิทัลอินโฟเทนเมนต์แบบหน้าจอลอยขนาด 15 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมผู้ช่วยอัจฉริยะ AI ระบบแสดงผลบนกระจกหน้า กล้องมองรอบคัน และแท่นชาร์จไร้สายเป็นมาตรฐาน เบาะนั่งกว้างนั่งสบายพร้อมลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเบาะรุ่นคลาสสิก เพิ่มความทันสมัยด้วยระบบทำความร้อนระบายอากาศ และฟังก์ชันนวดในรุ่นท็อปพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งแถวหน้าและหลัง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระเหลือเฟือ ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัย Bel Air ปี 2025 ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบ Super Cruise ขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงที่รองรับ เชฟโรเลตวางจำหน่าย Bel Air ในหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น LS ไปจนถึงรุ่นพรีเมียม SS ซึ่ง SS จะโดดเด่นด้วยช่วงล่างสปอร์ต ล้อขนาดใหญ่ ระบบเบรกสมรรถนะสูงและรายละเอียดพิเศษภายในสำหรับสายสะสมก็มีรุ่น Limited Heritage Edition ที่ออกแบบให้คล้ายรุ่นปี 1957 พร้อมสีพิเศษอย่าง Aqua Mist และ Tropical Turquoise สิ่งที่ทำให้ Chevy Bel Air 2025 พิเศษสุดๆ คือการให้เกียรติตำนานในอดีตพร้อมโอบรับอนาคตไว้อย่างสง่างาม มันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งสไตล์และนวัตกรรม ไม่ว่าคุณจะขับเล่นบนถนนหรือขับไปออกงาน Bel Air คันนี้จะทำให้ทุกสายตาหันมามองแน่นอน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 38,000 ดอลลาร์ หรือราว 1.4 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นท็อป SS ไฟฟ้าราคาแตะระดับ 55,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2 ล้านบาท ซึ่งอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ในตลาดรถระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถหรูไม่ซ้ำใคร ในยุคที่ตลาดเต็มไปด้วย SUV และรถ crossover การกลับมาของ Chevy Bel Air คือสายลมใหม่ที่สดชื่นและทรงพลัง เป็นก้าวที่กล้าหาญของเชฟโรเลตที่จะสร้างตำนานบทใหม่ให้โลกได้จดจำ สำหรับคนที่รักการออกแบบประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีนี่คือมากกว่ารถยนต์ นี่คือตำนานที่ฟื้นคืนชีพ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดพิเศษในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากต้องการให้แปลงเป็นสคริปต์พร้อมเสียงพากย์ทำเป็นโพสต์ Facebook หรือทำเป็นคำบรรยายใต้คลิป YouTube ก็บอกได้นะครับ